สวัสดีครับทุกคน ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์ เรื่องราวหลังจากที่ได้เรียนไปแล้ว 1 เทอมนะครับ ในสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ม.สุรนารีเรียน วันอาทิตย์เช้าบ่ายนะครับ เป็นหลักสูตรออนไลน์ 100% นะครับ ก็เทอมที่ผ่านมาเป็นเทอม1นะครับ ที่นี่จะเรียน 3 เทอม เทอมแรกก็ เรียนไป 2 ตัวครับ ก็คือวิชา สัมมนา แล้วก็วิชาระเบียบวิธีวิจัยนะครับ วิชาสัมมนาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไป สืบค้นงานวิจัย พวก conference paper หรือบทความงานวิจัยหรือ รายงานงานวิจัย แล้วก็นำมาสรุปย่อเป็น PowerPoint แล้วก็ฝึก Present นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการฝึก Present เพื่อให้ คุ้นเคยกับเวทีนะครับ ส่วนอีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาระเบียบวิธีวิจัยนะครับ ก็คือ ศึกษาเรื่อง การเขียนวรรณกรรม ปริทัศน์วรรณกรรม โครงสร้างการเขียน งานวิจัย การ อ่านงานวิจัยและสรุปเขียนเป็นคำพูดของเรา นะครับ แล้วก็การอ้างอิงถึงงานวิจัย เหล่านั้นที่ได้อ่านมานะครับ แล้วก็ เรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็ เรียนรู้เกี่ยวกับ เหมือนคล้ายๆเป็นแบบข้อห้ามหรือว่าแบบ ข้อไม่ควรที่จะไป Copy มานะครับ แบบอ้างอิงแบบเรียกว่าอะไร นำงานคนอื่นมา เป็นงานวิจัยของตนเองอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ มาเขียน งานวิจัยเหล่านั้นขึ้นมาโดยไม่ได้อ้างอิง ต้นฉบับอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับแนวนั้น ทีนี้เทอมที่2ก็คือ น่าจะเดือนหน้า เดือนตุลาเปิดเทอม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็จะ ได้เรียนวิชา Numerical Method ที่นี่จะชื่อว่า Numerical Computation นะครับ ถ้าในหนังสือ ของอาจารย์ อะไรนะ อาจารย์ปราโมทเดชะอัมภัย ที่อ้างอิงนะครับ ของอาจารย์นิพนธ์ วรรณโสภา อาจารย์นิพนธ์วรรณโสภาคนะ ก็ จะเป็นวิชา Numerical Method ก็น่าจะเป็นพวก Newton Raphson พวก Gauss Seidel นะครับ แล้วก็พวก ขั้นตอนและวิธีต่างๆในการคำนวณนะครับ ก็เคยเรียนละสมัยเมื่อ 10 ปีก่อนที่เรียนปริญญาโท 1 ปีตอนนั้นมันก็ ไม่จบนะครับ ก็เลย มาทำงานดีกว่า ตอนนั้น ก็คือได้งานพอดี ก็เลยมาทำงานก่อน ผ่านมา 10 ปีก็เลยกลับไปเรียนใหม่อีกทีหนึ่ง ใน สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ครับ ก็ออนไลน์พอดี ก็ไม่ต้องเดินทาง กลับไปกลับมาให้เปลืองค่าน้ำมัน ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนที่ดีนะครับ ยืดหยุ่นเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ present ผ่าน Zoom นะครับ ระบบ Zoom โอเคนะครับ หลักสูตรนี้ก็จะมีวิชาต่างๆ แต่ เป้าหมายหลักๆของผมก็จะเน้นพวกวิชา AI ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นใช้ AI ด้วย แต่ที่เรียน AI ก็อยากจะเจาะลึกไปถึง พื้นหลัง เจาะลึกไปถึง ข้างในว่าไอ้ AI นี่มัน มีสมการอะไรบ้าง มันมีการคำนวณมีแนวคิดยังไงนะครับ ที่นำมาใช้ ในปัจจุบันนี้ แต่จริงๆ พวก AI ต่างๆเนี่ยก็มีการใช้งาน ในอุปกรณ์ในเชิงวิศวกรรมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทุกวันนี้มันเพิ่งออกมาแบบเขาเรียกว่า ให้คนทั่วไปได้ใช้แบบ ง่ายนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ต แค่ป้อนคำสั่ง ที่จริงพวก AI ต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเครื่อง คอม เครื่องมือถือ เครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก่อนก็ถูกใช้มาเนิ่นนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสินค้าทั่วไปอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ก็คือ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเรียน Numerical Method แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นวิชา EV car นะครับ Electric Vehicle นะครับก็เทอมหน้าจะเรียน 2 ตัว ไม่แน่ใจจะมีคำนวณหรือเปล่า แต่วิชา Numerical Method คำนวณแน่นอนนะครับ คำนวณทุกบท ส่วนวิชา EV ก็น่าจะมีคำนวณ นะครับ มีคำนวณ ก็มีหลักการประยุกต์ใช้ต่างๆนะครับ ก็เป็นเทรนด์ของ โลกปัจจุบันนี้นะครับ ที่กำลังมา ก็เดี๋ยวมาเล่าต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ ไว้ได้นะครับ จะได้รู้ว่าคลิปนี้ยังมีคนสนใจมีคนคอมเมนต์ อยากฟังเรื่องอะไร อยากติดตามเรื่องอะไรก็ ทิ้งหัวข้อไว้ให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหามาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามในช่องนี้นะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ